สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของการขายผืนดินก็ยังคงไม่จบสิ้นครับท่านหลังจากการตามหากปปสหายไปไหนนะเนี่ยสุเทพหายไปไหนเว้ยเฮ้ยหลังจากเป่านกหวีดชั่วนาตาปีตอนนั้นก็ออกมาบอกว่าทักษิณขายอย่างงู้นทักษิณขายอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพอมาตอนนี้นั้นเงียบกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆออกตัวค้านกันอย่างสนั่นลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชมทั้งลีน่าจังทั้งอ๋อมสกาวใจแล้วก็ที่ไม่น่าเชื่อเว้ยเฮ้ยตอนนี้ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๋ปารีณานั้นออกมาแล้วนะเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเฮ้ยส่วนเทพโพงามเว้ยเฮ้ยอย่ามัวแต่ขายขนมเปี๊ยะเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้หน่อยสิเว้ยเฮ้ยเรื่องอื่นนั้นเก่งเหลือเกินส่วนเรื่องนี้ล่ะยังไม่ได้ออกมาแถลงอะไรนะส่วนตอนนี้มาที่เอ๋ปารีณากันก่อนเลยเว้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้หูฝาดนะครับท่านโดยจากใจสลิ่มที่ชื่อปารีณาอันนี้เขาเขียนแบบนี้จริงๆนะเนี่ยหลังจากเอ๋ปารีณาทำการโพสต์ Facebook ไม่เห็นด้วยเรื่องนี้จากใจสลิ่มชื่อปารีณาวอนนายกฟังเสียงประชาชนแล้วก็ค้านออกกฎหมายให้คนต่างด้าวถือครองที่ดินในไทยครับท่านโดยได้มีการโพสต์ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมบอกสละไม่เอาเงินกระตุ้นเศรษฐกิจและสละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยให้ลูกหลานเราอย่างที่บรรพบุรุษไทยเคยทำกันมาอนาคตถึงลูกหลานสามารถอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยแต่มันคือการเช่าที่มีนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นต่างชาติจึงขอให้ประยุทธ์เนี่ยแต่ว่าเขาเขียนนายกครับท่านแต่ผมเรียกไม่ถนัดปากก็เรียกประยุทธ์ละกันโปรดฟังเสียงประชาชนด้วยโดยลงท้ายว่าจากใจสลิ่มชื่อปารีณาที่เป็น FC ประยุทธ์มาตลอดชีวิตโอ้ยมันยังไม่ตาสว่างอีกเว้ยแฮชแท็กรักเธอประเทศไทยต่างๆนานาว่ากันไปศิระเจนจาคะก็ออกมาซัดไม่หยุดยั้งนะครับถามทหารนี่ไว้ทำไมวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติจะขายผืนดินให้กับอะไรวะต่างชาติอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าตอนนี้เงียบกันหมดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยพวกคนดีโดยนโยบายนี้ถ้าเกิดเป็นทักษิณออกมานะครับท่านผู้ชมก็คงจะโดนอย่างที่แถลงไปแล้วนั้นว่าขายชาติแล้วก็ตอนนั้นนะเนี่ยเมื่อปี 45 เว้ยเฮ้ยดร.ทักษิณชินวัตรก็เคยออกโครงการนี้มาสลิ่มลอดช่องทั้งหลายตอนนั้นสับแสลงยังไม่ได้มีอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีไอ้พวกม็อบบางม็อบนั้นก็เอามาบี้ไม่หยุดยั้งตอนนี้เงียบกันหมดเว้ยเฮ้ยซัดทักษิณขายชาติเนี่ยไม่รู้ว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วส่วนตอนนี้นักรบเว้ยเฮ้ยจากนักรบมาสู่นักขายที่ดินหรือไม่ไม่แน่ใจจัดโปรล่อต่างชาติอ้างได้หมดลองถ้าเกิดเป็นอีกฝ่ายทำนี้ก็อาจจะกระกระสังนะครับท่านผู้ชมอย่างเด็ดด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยใจความบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยโดยสลิ่มที่ด่าทักษิณเนี่ยขายชาติไปอยู่ไหนแล้วออกมาหน่อยมึงออกมานะไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีแต่ว่าออกมาหน่อยนั้นเร็วๆเลยโดยทักษิณบอกว่าให้ต่างชาติซื้อที่ดิน1ไร่ประเทศไทยคนไร้บ้านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นคนจนไม่มีโอกาสมีบ้านอยู่สมัยก่อนตอนผมคิดให้ต่างชาติเช่าที่ดิน99ปีบอกว่าผมขายชาติแต่ถ้าเป็นในตู่บอกเนี่ยคิดกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของสลิ่มเขาผมลอดช่องไม่ใช่สลิ่มนะครับท่านผู้ชมและเรื่องนี้รู้สึกว่าจะลุกลามไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยทั้งจตุพรพรหมพันธ์นะเนี่ยทั้งต่างๆนานาศิระเจนจาคะเอปารีณาอ๋อมสกาวใจแล้วก็ บรรดาหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมออกมาค้านสุดตัวอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสลิ่มก็ออกมาอวยประยุทธ์ไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเพจสลิ่มลอดช่องเพจหนึ่งนั้นบอกว่าเนี่ยไอ้ตู่คิดดีแล้วนะเนี่ยลุงตู่คิดดีแล้วอะไรทำนองนี้แล้วก็พร้อมกันนี้ได้มีการทำโวไว้เฮ้ยข้อดีข้อเสียโดยไอ้ข้อเสียนี้ถูกนำไปประเด็นทางการเมืองนะเนี่ยจากฝ่ายที่ต้องการคะแนนนิยมที่ตอนนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วมันหมายถึงตัวมันเองเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ประเทศแล้วก็ข้อ2รัฐบาลถูกกล่าวหาว่าขายชาติทั้งที่เป็นการแก้กฎหมายเดิมที่มีมาตั้งแต่ปี 45 ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะทำมาแล้วกว่า 20 ปีแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อันนี้ประชาชนเกิดความกังวลจากการวิพากษ์วิจารณ์มุ่งหมายโจมตีเพียงด้านเดียวทำให้ประชาชนได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนอันนี้เป็นสิ่งที่นั้นนะครับท่านผู้ชมแต่โอ้โหการออกมาอวยนั้นมีอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวการอนุมัติให้ชาวต่างชาติซื้อนี้ก็เป็นเรื่องบาบาบานะครับท่านผู้ชมปัดเปลี่ยนหลักเกณฑ์เดิมต่างๆนานาโดยยุคทักษิณชินวัตรนั้น40 ล้านก็จริงเว้ยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเทียบอัตราเงินเฟ้อถึงตอนนี้นั้นโอ้ยควรจะเป็น120 ล้านถึง200 ล้านหรือไม่เรื่องนี้ก็น่าจะคิดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องทำการประกาศตามหาสลิ่มหายไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยโดยตอนที่บอกที่เนี่ยแผ่นดินไทยเนี่ยอย่าให้ใครมาลุกล้ำนะเนี่ยอย่าให้ใครมา กู้เอกราชได้ไม่ใช่อย่าให้ใครมาทำให้เสียแผ่นดินไปส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรเว้ยเฮ้ย เขาจะขายแผ่นดินกันแล้วนะเนี่ยสลิ่มหายไปไหนหมดก็โผล่หัวกระบาลมาบ้างก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่ต้องติดตามแล้วหลังจากที่แต่เดี๋ยวจะมีข่าวเดิมพัน10 ล้านเว้ยเฮ้ยเสี่ยโบ๊ท confirm เก่งเมธีครับท่านแต่ว่าไม่ใช่เมธีลาบานูนแต่อย่างใดแต่เป็นเมธีนัชชิตครับท่านที่เคยเป็นอดีตเสื้อแดงเก่าแล้วก็เป็นอดีตผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นโดยเมธีดวลยอดวันเผด็จศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินเสี่ยโบ๊ท confirm เป็นที่เรียบร้อยรับคำท้าแทนลุงศักดิ์นะครับหลังจากที่นักมวยคนนี้นั้น ได้ออกมาท้าลุงศักดิ์นะครับท่านผู้ชมนาวาตรีอะไรไม่รู้เหมือนกันอากาศเอกอากาศโทก็ช่างมันไปก่อนแต่เดี๋ยวก่อนที่แน่ๆตอนนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยมากันอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยถ้าเกิดเป็นภาษาใต้แถวบ้านผมนั้นเขาจะเรียกว่าปลาเล็กปลาน้อยแต่อันนี้เขาเรียกว่าปลากระชอนครับท่าน อบสมุนไพรนะครับโดยขนาดแบ่งบรรจุครึ่งกิโล160 บาทครับท่านส่วนลูกหยีฉาบแล้วก็ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนี้500 กรัม240 บาทควบคู่ขนานมากับลูกหยีกวนอันนี้เริ่มจะหมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีครับท่านสนใจก็สั่งสินค้ากันเข้ามาได้ก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้อย่างรุนแรงไม่หยุดยั้งก็ต้องจับตามองตอนนี้อาจจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแม้กระทั่งเอปารีณาเว้ยเฮ้ยก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยตื่นได้แล้วประยุทธ์มึงตื่นได้แล้วไม่ใช่อันนี้เดลินิวส่งเข้าประกวดตื่นได้แล้วปารีณาวอนประยุทธ์เนี่ยฟังเสียงค้านต่างชาติถือครองที่ดินไทยก็อย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือว่าจะ2หยด3หยดนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านเพราะเป็นที่ทุเรศสิ้นดีตามที่กระแสสังคมบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเพจอวยประยุทธ์เว้ยเฮ้ยโวลั่นสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวบอกเนี่ยประยุทธ์คิดดีแล้วเพจหนุนประยุทธ์เนี่ยเทียบชัดๆข้อดีข้อเสียต่างด้าวซื้อที่ดินแล้วก็ซัดกล่าวหา ขายชาติอะไรทำนองนี้นะเนี่ยบอกว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีว่าเฮ้ยได้ออกมาซัดประยุทธ์ว่าขายชาติอะไรทำนองนี้ที่จริงไม่ขายแต่ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังคงเป็นที่ลุงตุงนังแล้วก็ได้มีการวันนี้ตัวผมนั้นได้ทำการ search ไว้เฮ้ยโอเค Google ตามที่ตู่มันเคยบอกให้เข้าไปนั้น search หาใครหาเสรีวงษ์มณฑาไว้เฮ้ยก็รู้สึกว่ายังไม่ได้มีการออกมาแพร่มเรื่องประเด็นนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เปิดโอเค Google แล้วก็ search ชื่อมันนั้นก็ต้องจับตามองครับท่านโดยรู้สึกว่าจะมีการออกมาขยายผลแล้วนะเนี่ยสำหรับสลิ่มบางกลุ่มเนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างนี้กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าเกิดเป็นทักษิณชินวัตรทำนั้นไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกหอกเวรนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ยขายชาติโดยเมืองไทยติดกับดักความขัดแย้งมานานแล้วเนี่ยสำหรับสลิ่มหนุนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมไอ้พวกลิ้วล้อหนุนตู่นี้เมืองไทยติดกับดักความขัดแย้งมานานหากต้องการให้ประเทศเดินหน้าต้องช่วยกันในทุกมิติงดลด การประโยชน์ทางการเมืองในกลุ่มของตัวเองเพจจากลุงตู่ตูนระบุอะไรทำนองนี้ก็ได้มีการไล่พรรณนาอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านข้อดีข้อเสียอะไรทำนองนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้พวกที่จะเอาประโยชน์ทางการเมืองนั้นควรจะเบาๆลงบ้างนะอันนี้ประยุทธ์ทำเพื่อชาติหรือไม่ไม่อาจแน่ใจโดยทำเพื่อชาตินั้นทำแน่ครับท่านแต่ทำให้มันเจริญรุ่งริ่งหรือว่าเจริญรุ่งเรืองนั้นก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการตามหาประกาศคนหายไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยว่าไอ้เทพโพงามไอ้เทือกเทพสุบรรณอะไรพวกนี้นั้นไปหายหัวอยู่ไปไหนหมดนะเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่สำหรับบรรดาคนดีอย่างนี้ใครจะคนดีโอ้ทั้งป่าเทพนะครับแล้วก็ทั้งสุเทพตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปมัวงมหง่อมอยู่ที่ไหนสำหรับเทพโพงามหลังจากฉะเนี่ยคนว่าโตโน่ว่ายน้ำอะไรประมาณนี้แล้วก็ลั่นคอยดูไว้พวกขี้อิจฉาชีวิตจะแล้นแค้นก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมไปเราก็งงอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้มาแล้วจ้าหลังจากที่ลุงศักดิ์ครับท่านขวาฮุกตรงบรรจงลงหน้าศรีสุวรรณนั้นแล้วก็ยังไงจ้าก็ได้มีอดีตนักมวยเก่านะครับท่านผู้ชมชื่ออะไรวะเนี่ยยอดเผด็จยอดพการอะไรปะนี้แต่ว่าไม่ใช่ยอดเผด็จการนะครับท่านผู้ชมยอดวันเผด็จเดิมพัน10 ล้านเสียโบ๊ท confirm เมธีดวลยอดวันเผด็จศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินครับท่านอันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยผู้พันวิทย์หรือว่านาวาอะไรทั้งอย่างเนี่ยยอดเผด็จสุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยดีกรีแชมป์ราชดำเนินอะไรต่างๆนานาโดยเดิมพัน10 ล้านในศึกเพชรยินดีในการที่จะปะทะกับเมธีนะครับท่านผู้ชมโดยเก่งเมธีนั้นเนี่ยได้ออกมาบอกตอนนั้นมาเลยเว้ยทั้งศรีสุวรรณทั้งนายสวัสดีสนธิยานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้นี้3 รุม 1ได้เลยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวตัวครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดย confirm เป็นที่เรียบร้อยส่วนวันที่จะขึ้น fight กันนั้นต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นวันไหนโดยในวันเผด็จวันอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมได้เคยทำการท้าสมรักคำสิงห์นั่นเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างไรเจ้าหนูโอ้ยให้สมรักใช้ได้แค่มือครับท่านแล้วหมัดเข่าศอกทุกดอกตอกย้ำล่ะไม่ได้ใช้นะครับท่านผู้ชมเป็นการต่อให้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็ต้องจับตามองโดยในคลิปนั้นที่เมธีนชิตนี้ที่ออกมารับคำท้าแทนลุงศักดิ์นี้ก็ได้ออกมาบอกว่าไอ้ที่เงินนั้นเนี่ยอะไรพวกนี้ต้องให้พี่มาศถือนะถามพี่มาศไหน สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับท่านผู้ชมโดยคุณเมธีนั้นบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีการบิดไปบิดมาหรือไม่ก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เตรียมดูมวยกันได้เลยครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมอยู่เฉยๆไม่ค่อยรอดหรือไงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมส่วนเกี่ยวเพราะว่าผมเชียร์เมธีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรกันบ้างเว้ยเฮ้ยหลังจากเลือกตั้งนักพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไปมุดดำนาอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประยุทธ์มีมติแบบนี้นั้นก็ได้มีสสเพียงไม่กี่คนเองนะเนี่ยอดีตสสด้วยนายวัชระเพชรทองหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ออกมาค้านเรื่องนี้แต่อันนี้มาเรื่องนายอันวาสาและเว้ยเฮ้ยหลังจากที่โดนพรรคประชาธิปัตย์จะตะเพิดออกจากพรรคนี้เฮ้ยอันวาออกไปเลยว่าเฮ้ยไอ้พรรคนี้อยู่นั่นเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์หรือไม่ต้องเติมหรือไม่ไปด้วยโดยอันวาสาและสสปัตตานีประชาธิปัตย์เนี่ยซัดประชาธิปัตย์เตือนแต่ไม่ฟังโวยโดนบีบให้พ้นพรรคแล้วก็แย้มนัดคุยกับประวิตรนะครับท่านผู้ชมพลเอกประวิตรในสัปดาห์หน้าก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาทำการคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจบอกว่าภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกวาดที่นั่งประมาณ40นะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าสูญพันธุ์นะถามทำไมวะเดี๋ยวไม่มีเรื่องให้ด่าครับท่านหรือไม่ต้องเติมหรือไม่ไปด้วยก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนเนี่ยมาอีกแล้วประชาธิปัตย์ลุยเจาะเชียงใหม่เปิด3ผู้สมัครแล้วก็โวไว้เฮ้ยคำว่าโวคืออะไรเจ้าน้องหนูคือคุยโม้คุยโตคุยโวโอ้อวดหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่นี้เขาเขียนเนี่ยโวภาคใต้ได้ครบแล้วมั่นใจได้มากกว่า22ที่นั่งอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติได้ต่ำกว่านี้นั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาปี๊บแบบไหนคุมนะเริ่มผู้ชมไปเราก็งงมันจะ ถ้าผมเป็น อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นี้จะทำอย่างไรจ๊ะจะต้องออกแล้วครับท่านออกไปหาพรรคใหม่อยู่หรือไม่ก็น่าจะใช่ครับท่านส่วนด้านศิระเจนจาคะก็ไม่ยอมเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเรื่องนี้ถามลั่นเนี่ยทหารมีไว้ทำไมศิระซัดรัฐบาลไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยฉะให้คนไทยเช่าแผ่นดินต่างชาติอยู่อย่างนั้นหรือไงไม่เอาให้ฝรั่งซื้อแผ่นดินไทยครับท่านโดยออกโรงไม่เอาด้วยนะครับท่านผู้ชมปมที่ประยุทธ์อะไรพวกนี้ครม.นี้อนุมัติการซื้อขายที่ดินที่อะไรทำนองนี้โดยได้ออกมาบอกนะเนี่ยไอ้สำหรับไอ้ครม.อะไรนี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะให้ซื้ออาศัยในเขตเทศบาลชิบหายแล้วทีนี้คนไทยอาจจะต้องไปอยู่กลางท้องทุ่งนาหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วนมาอีกนักแสดงคนหนึ่งครับท่านหลังจากที่เพจสลิมบอกไอ้ตู่เนี่ยคิดแล้วเพจหนุนบอกข้อดีข้อเสียต่างๆนานานี้พี่ศรีมาแล้วเว้ยเฮ้ยผู้มีแสงในตัวโพสต์แบบนี้เสียงเชียร์กระหึ่มเป็นเอกฉันท์สนับสนุนให้ลุยร้องเรียนเสียงไม่แตกเว้ยเฮ้ยศรีสุวรรณจันยาโพสต์ภาพคัดค้านการขายแผ่นดินให้ต่างชาติลั่นเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ ชาวเน็ตกดไลค์รัวๆครับท่านสนับสนุนให้ร้องเรียนแบบด่วนๆกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองต่อไปว่าพี่ศรีผู้มีแสงในตัวแต่ไม่ใช่กระสือนะครับท่านเดี๋ยวอาจจะคิดว่ามีแสงในตัวแล้วมันจะเป็นกระสือแล้วก็ตอนกลางคืนออกไปบินแบบ ไม่มีลำไส้อะไรประมาณนี้ส่วนคนนี้เด็ดกว่าหรือไม่ไม่แน่ใจอ๋อมสกาวใจครับท่านค้านสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยทีเดียวในการขายที่ดินให้ต่างชาติแนะลองเลิกซื้อของเล่นสัก3 ปีถามว่าของเล่นคืออะไรจ๊ะไอ้พวกเรือดำน้ำไอ้พวกเครื่องบินเหาะนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่เว้ยไอ้พวกเครื่องบินนั่นเนี่ยแล้วก็เรือเหาะนั้นไม่มีแล้วนะเรือเหาะนั้นมาสมัยโบราณไปแล้วอาวุธต่างๆนานาอะไรทำนองนี้อ๋อมสกาวใจวอนรัฐบาลคิดให้ถี่ถ้วนเรื่องขายที่ดินให้ต่างชาติพร้อมเสนอหากอยากได้เงินลงทุน40 ล้านก็แนะให้ลองเลิกซื้อของเล่นสัก3 ปีอะไรประมาณนี้ครับท่านก็มติเอกฉันท์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ไปดูโพสต์นั้นเนี่ยที่สนับสนุนประยุทธ์ต่างๆนานานั้นผมก็ไม่เข้าใจว่ามติเป็นเอกฉันท์จริงๆเลยคอควายคอควายเต็มไปหมดอาจจะเป็นการคิดถึงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยอ๋อมสกาวใจท็อปฟอร์มไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยในปมซื้อขายแผ่นดินอะไรทำนองนี้โดยลั่นว่าอดีตนักรบต่อสู้เพื่อรักษาไว้ปัจจุบันนักรบขายว่ะ แล้วก็ลูกหลานเหลนโหลนยังไม่ทันเกิดก็มีหนี้บานท่วมทุ่งแล้ว พ่วงมาด้วยแพ็กเกจพิเศษที่อยู่อาศัยน้อยลงบ้านฉันเองไงจะใครล่ะอะไรทำนองนี้ก็โดนชาวเน็ตนะครับท่านผู้ชมแห่ไอ้นั้นชื่นชมไม่ใช่ไม่โดนชาวเน็ตเว้ยเฮ้ยก็ได้รับความชื่นชมจากชาวเน็ตไม่หยุดยั้งครับท่านล่าสุดจะมีการโพสต์อีกว่าอดีตนักรบต่อสู้เพื่อรักษาชาติไว้ปัจจุบันนักรบขายว่าพร้อมแคปชั่นอะไรอะไรก็เปลี่ยนรวมทั้งก่อนหน้านี้สกาวใจนะครับท่านผู้ชมก็ได้โพสต์ข้อความลูกหลานเหลนโหลนยังไม่ทันได้เกิดก็มีหนี้ทุ่งบานตะไทยแล้วอะไรทำนองนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนโยบายขายแผ่นดินนี้แต่ว่าบางคนนั้นเนี่ยเรียกว่านโยบายขายชาติผมก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ศรีสุวรรณครับท่านไม่ใช่สนธิยาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมได้ไปออกนั่นเนี่ยจะไปร้องลีน่าจังก็ได้เจอลีน่าจังสวนกลับไม่หยุดหย่อนครับท่านบอกว่าแบบนี้มันยอมกันไม่ได้ข้าราชการทั้งหลายจะยอมแบบนี้เหรออะไรทำนองนี้ต่างกับศรีสุวรรณอย่างไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยโดยสนธิยาสวัสดีนั้นก็นักเรียนไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดนะไม่มีในข่าววันนี้มาแก้ข่าวให้เขาเองนะส่วนพี่ศรีล่ะพี่ศรีออกมาคัดค้านเรื่องนี้เว้ยเฮ้ยก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทำเนียบขาว confirm ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทำเนียบขาวประกาศแล้วคามาลาแฮร์ริสร่วมประชุมผู้นำเอเปกที่ไทย 18-19 กันยายนนี้ส่วนโจไบเดนไปไหนจ้าโอ้โหรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนี้จะไปเวียดนามนะครับท่านผู้ชมแต่เวียดนามนั้นใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนั้นไปอินโดนีเซียเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะเนี่ยแล้วไม่มาไทยเหรอไม่มาว่ะไม่มาเพราะอะไรก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ดาราสลิ่มลอดช่องที่เคยขึ้นเวทีกปปส.เมื่อปี 57 นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะสุดยอดเลยครับคุณพี่หยวนหยวนไหนหยวนดากอนไฟเนี่ยเขาบอกว่าผู้มาก่อนการที่แท้จริงเลยโดยตอนมันขึ้นเวทีกปปส.ได้บอกว่าผมเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งเป็นนักแสดงก็ไม่ได้โด่งดังไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์เท่าไหร่เอานี่พูดเรื่องจริงนี่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้ต่อครับท่านไม่ได้โด่งดังเท่าไหร่แม้ว่าไม่ได้รวยมากหรือบางคนบอกว่าจนแต่กูก็ไม่ขายชาติอันนี้หยวนบอกไว้นะครับดารานักแสดงกปปส.เมื่อปี 57 แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหนูโอ้ตอนนี้ก็ยังคงเงียบอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าสลิ่มนั้นจะหายไปอีกหรือไม่โดยประกาศตามหาสลิ่มหายอีกรอบครับท่านแล้วหลังจากตู่จ้องขายแผ่นดินให้ต่างชาติหรือไม่ด้านสลิ่มก็โวเนี่ยตู่คิดดีแล้วทำชาวเน็ตสวนสนั่นลั่นทุ่งถ้าเกิดทีทักษิณทำไปว่าเขาขายชาตินะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับข่าวเฉาหรือไม่เฉานั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยหลังจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมนะครับท่านผู้ชมยุติธรรมนะไม่ใช่อยุติธรรมเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดอีกก็เอาแล้วไงสมศักดิ์ยอมรับเจ้าของผับลับชาวจีนเนี่ยบริจาค3 ล้านให้พลังประชารัฐครับท่านไอ้ผับวิบวับวิบวับนั้นนะเนี่ยแล้วก็ต้องติดตามอีกทีเว้ยเฮ้ยเพราะตอนนี้ศรีสุวรรณนั้นก็ได้ไปยื่นร้องอีกแล้วหลังจากที่ไปยื่นร้องเรื่อยเปื่อยไม่หยุดยั้งแต่ว่าเรื่องนี้ต้องติดตามว่ามันจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยบริจาคให้พลังประชารัฐ3 ล้านบาทเมื่อปี 64 แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่บริจาคนี้ก็เพราะว่าชอบนโยบายพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมฟังดอกแรกก็กระแทกมากลางกระหม่อมเลยครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าสมศักดิ์เทพสุทินมันจะวางยาพรรคนี้ก่อนจะย้ายไปหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมนักรบขายที่ดินจัดโปรล่อต่างชาติไม่หยุดยั้งลองถ้าเกิดเป็นฝ่ายทักษิณฝ่ายยิ่งลักษณ์ชินวัตรฝ่ายเพื่อไทยทำนี้เสรีวงษ์มณฑาก็น่าจะไม่หลุดซีนนะครับท่านผู้ชมน่าจะไม่พลาดกันแน่เลยก็น่าหลังจากไม่พลาดแล้วนั้นก็น่าจะพลาดไม่หยุดยั้งบอกขายอย่างงู้นบอกขายอย่างนี้ที่พอเป็นประยุทธ์เงียบเป็นกระเป๋าสากเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆหากสนใจครับท่านปลากูชอนนะครับท่านผู้ชมอบสมุนไพรขนาดแบ่งบรรจุครึ่งกิโล160 บาทปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนมีหมดนะครับท่านผู้ชมก็จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน